สวัสดีคุณผู้ชมทางแฟนเพจวอลเลย์บอลทุกท่านในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับ อยู่กับผมนิกธีทวัฒน์เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้รับหน้าที่แทนพี่ปักแบบสู้ชีวิตมากเลยนะครับ มาต่อกันครับในเรื่องของวอลเลย์บอลชิงแชมป์มหาวิทยาลัยอาเซียนประจำปี 2024 ที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียนะครับ แวะมาดูทีมชายกันบ้างทีมชายนำทัพมาโดยโค้ชเอ็มม่าอนุเชษฐ์ดำด้งโรมนะครับก็เป็นแชมป์จากกีฬามหาลัยในนามของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียก็นำทัพมาเองเลยนะครับลงสนามแข่งขันไปแล้ว 2 นัดเช่นกันเอาชนะสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียแบบไม่ยากนะครับโดยที่มีโปรแกรมต้องดวลกับอินโดนีเซียในวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ 4 โมงเย็นแล้วก็กับเมียนมาในวันเสาร์ที่ 29 ในเวลาบ่าย 2 นะครับบาเรนธนทัศน์นี่ก็ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับลูกชายลูกรักของทางโค้ชเอ็มม่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่บาเรนทำ top score ได้นะครับทำไป 16 คะแนนตามในใบสกอร์ที่คุณผู้ชมเห็นณเวลานี้เลยนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับนะครับวันนี้ทีมงานของเรามีสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับทางโค้ชเอ็มม่านะครับถึงเรื่องราวต่างๆนะตั้งแต่เดินทางมา จนถึงวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเรื่องของการจัดการแข่งขันเลือกตัวผู้เล่นที่ได้มาเนี่ยได้ชุดที่ดีที่สุดตามที่ต้องการหรือเปล่าแล้วก็เป้าหมายของการแข่งขันหลังจากนี้ที่เหลือเนี่ยวางไว้อย่างไรกันบ้างนะครับ เราสัมภาษณ์สดมาจากอินโดนีเซียเมืองสุราบายาเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วไปรับชมบทสัมภาษณ์สุดพิเศษจากทางโค้ชเอ็มม่าวีนฉ่ำแสนสนคนสวยกันได้เลยณบัดนี้ครับ สวัสดีพี่เอ็มม่าดุเชษฐ์ดำด้มโรงนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชายในชุดชิงแชมป์มหาวิทยาลัยอาเซียน 2024 สวัสดีครับพี่เอ็มม่าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาทำคลิปคุยพิเศษอัปเดตความเคลื่อนไหวกับแฟนๆวอลเลย์บอลที่เขาติดตามอยู่ทางเมืองไทยหน่อยพี่เอ็มม่า
ค่ะ
ผ่านการแข่งขันไป2เกมแล้วทีมชายชนะ2นัดรวดเลยเมื่อวานกับวันนี้ โดยรวมแล้วพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
เราพอใจค่ะพอใจเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะต้องเข้าชิงให้ได้เป็นอย่างน้อยก่อนนะคะซึ่งตอนนี้คิดว่าเราน่าจะได้เข้าชิงแล้วเพราะว่าเราเหลืองานยากกับอินโดหนึ่งนัดแล้วก็พม่าตรงนี้คิดว่าไม่น่าจะยากมากค่ะคิดว่าน่าจะผ่านได้ค่ะ
ครับการลงเล่นนี่ลงเล่นเมื่อวานวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนเล่น4วันติดต่อกันพี่อำนาจมันถือว่านักกีฬาตอนนี้สภาพร่างกายกรอบไหมหนักหน่วงไหมแล้วมีการ recovery นักกีฬายังไงครับที่จะต้องลงเล่น4
อ่า เราก็วางแผนเอาไว้ค่ะก็คือว่าคือณตอนเนี้ยเราคิดว่าเราน่าจะไม่น่าจะแหละเราเข้ารอบชิงแล้วทีเนี้ยเกมวันพรุ่งนี้กับเกมวันมะรืนนี้ก็อาจจะมีการ rotation นักกีฬาเพราะว่าการสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เราไม่ซีเรียสกับผลแพ้ชนะ ซึ่งเราเองก็สามารถจะชนะก็ได้จะแพ้ก็ได้เราก็เข้าชิงอยู่ดีทีนี้เราก็จะไปโฟกัสกันในนัดสุดท้ายวันที่หนึ่งมากกว่าค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้รูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวยังอาจจะต้อง ตัดสินใจอีกทีหนึ่งคืนนี้ว่าจะเล่นยังไงจะใส่เต็มหรือจะผ่อนดี ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวย้อนกลับไปตั้งแต่เดินทางมาถึงในนามของทีมชาติไทยนะก็คือหลักๆที่มาคือเป็นหัวหน้าโค้ชของบัณฑิตเอเชียแล้วก็มีการเอานักกีฬาจากมหาวิทยาลัยอื่นมาผสมผสานบ้างตั้งแต่เดินทางมาถึงที่อินโดนีเซียครับการจัดการการดูแลของเจ้าภาพเป็นยังไงบ้างครับที่พักที่หลับที่นอนสนามซ้อมรวมถึงสนามแข่งมีความพอใจมากน้อยแค่ไหน
สำหรับที่พักดีค่ะที่พักชอบนะคะที่พักโอเคเลยเป็นโรงแรมที่ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะถือว่าดีแต่ว่าการจัดการเรื่องอื่นอันนี้ย่องยอมรับตรงๆว่างง งงเพราะว่าเหมือนรูปแบบเหมือนการซ้อมอะค่ะให้เขาให้ซ้อมที่สนามแข่งเลยแล้วก็ซ้อมตอนเช้าตอนสายๆหน่อยมีแข่งซึ่งเราคิดว่าเราไม่ซ้อมดีกว่า เราได้นัดเราได้ลงซ้อมวันเดียวก็คือวันที่เรามาถึง วันที่25วันที่5เราก็ทำการซ้อมไปได้เวลาซ้อม1 ชั่วโมงก็จำเป็นที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีความคุ้นชินกับสนามและลูกบอลให้มากที่สุดแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีแข่งแล้วคู่แรกประมาณ10 โมงอย่างเงี้ยเขาจะซ้อมตั้งแต่6 โมงครึ่งจนถึง9 โมง ซึ่ง ให้เวลาซ้อมครั้งละครึ่งชั่วโมงเราแบบไม่ซ้อมดีกว่าเราทำฟิตเนสเบาๆดีกว่าค่ะ
ครับกลุ่มนักกีฬาที่เอาไป12คนครับพี่เอ็มม่าอันนี้ต้องเรียนถามตรงเลยว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในใจไหมแล้วก็มีผู้เล่นจากมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เราอยากได้แต่เราไม่สามารถเอาไปด้วยมีไหมครับ
คือเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในใจไหมอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนแรกเราเลือกไว้ส่วนหนึ่งเป็นอีกชุดหนึ่งแต่ว่าด้วยติดภารกิจนะคะติดภารกิจถ้วยกอแล้วก็ต้นสังกัดไม่ปล่อยโอเคตรงนี้เราเข้าใจว่าการเล่นในต้นสังกัดของเขาก็สำคัญเช่นกันเนี่ยนะคะเขาไม่ปล่อยมาตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันส่วนคนที่เราดึงเข้ามาเสริมถามว่า เป็นตัว spare หรือเป็นตัวสำรองไหมถ้าเกิดว่าเราเอาพูดกันตรงๆว่าถ้าเทียบกับตัวแรก ที่เราเลือกเอาไว้ก็โอเคใช่ค่ะแต่ว่าเป็นตัวที่เราชอบเหมือนกันเพราะว่าไอ้ target ในการเลือกตัวนักกีฬาของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้สนใจว่าเขาต้องเป็นคนที่ฝีมือดีนะพี่สนใจแค่ว่าเขาจะอยู่กับเราได้ไหมก่อนเพราะว่าอย่างที่รู้กันพี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี passion แหละในการซ้อมในการแข่งเอาง่ายๆก็คือเป็นคนดุคนหนึ่งถ้าเกิดว่านักกีฬาที่ไม่สามารถจะอยู่กับเราได้เราก็เลือกที่จะไม่ดึงดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีเพราะเวลาเราพูดเราพี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะหนึ่งจะพูดเสียงดังแล้วก็สองเราคำพูดเราอ่ะ บางทีเราก็ อาจจะดูแรงไปสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยรายการมหาวิทยาลัยชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนเนี่ยที่กำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันชนกับการชิงถ้วยก่อที่แข่งกันที่อาคารนิมิบุตรซึ่งทีมของพี่เอ็มม่าเองก็
ใช่ใช่
มีส่งแข่งขันด้วยเออตรงนี้มีการวางแผนกันยังไงครับเนี่ยแล้วตัวพี่เอ็มม่าเนี่ยถือว่าหนักใจไหมที่จะต้องทิ้งทีมชุดนั้นไปแล้วก็มาแข่งในมออาเซียนครั้งนี้ครับ
ถามว่าหนักใจไหมเราไม่ได้หนักใจแต่เราค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า มันน่าจะบริหารการจัดการได้ดีกว่านี้อะค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแมตช์โอเคเราเข้าใจว่ามออาเซียนอาจจะไม่ใช่แมตช์ใหญ่ในความคิดของบางท่านแต่ว่ามันก็คือตัวแทนของทีมชาติและเราเองในฐานะที่เราเป็นแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยเราก็ได้สิทธิ์มาเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีก่อนส่วนถ้วยกอเราก็มองว่า อ่ะโอเคไม่เป็นไรปีหน้ามันก็ยังมีถ้าเกิดว่าทางสมาคมเชิญเราเราก็ไปแข่งได้อีก ส่วนการแบ่งตัวตอนนี้ก็คือในกลุ่มแรกอะค่ะที่เรามีนักกีฬา 12 คน 14 คนเนาะสำหรับที่เป็นตัวแทนของมหาลัยทีเนี้ยคนที่เราเลือก 7-8 คนแรกไว้ติดชุดมออาเซียน ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ผ่อนมาเป็นถ้วยกอรวมกับเด็ก ตัวลีกของเราที่ไม่ใช่เด็กมหาลัยบ้าง แล้วก็เป็นเด็กปีหนึ่งที่กำลังจะขึ้น ที่กำลังจะเข้าวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียด้วย ก็เลยเอาชุดนั้นไปเล่นถ้วยกอ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ก๊อฟนะคะพี่ก๊อฟบริษัทเซนเซก็เข้ามาช่วยในเรื่องการดูแลเรื่องชุดแข่งเรื่องอะไร แล้วก็เอาตัวนักกีฬามาช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งก็เลยทำให้มีนักกีฬาเพียงพอที่จะแข่งส่งแข่งถ้วยกอค่ะ
ครับผมมีโอกาสได้เจอกับทางโค้ชแจ็คมนชัยอุณกะบ้างไหมครับที่เป็นโค้ชทีมหญิงแล้วก็มีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับ
เราเจอกันทุกวันค่ะ เจอกันทุกวันแล้วก็เราก็คุยกันเอาก็ถามว่าได้ให้กำลังใจกันไหมคือเราอยากได้กำลังใจจากเขามากกว่าค่ะ เพราะว่าทีมหญิงค่อนข้างจะแบเบอร์นะคะ ทีมหญิงคือ
ครับ
ไม่อยากจะพูดว่าง่าย แต่ว่าทีมหญิงน่าจะได้ชัวร์ๆค่ะ เพราะว่าในช่วงในอาเซียนเนี่ย
เมื่อกี้
ค่ะมันน่า จะ เป็นของเราอะค่ะสำหรับทีมหญิงค่ะ
เมื่อกี้คุยกับพี่แจ็คก่อนที่จะคุยกับพี่เอ็มม่าพี่แจ็คบอกถ้าไม่ได้แชมป์เลิกทำวอลเลย์เลยนะ
ทีมหญิงต้องได้ค่ะทีมหญิงต้องได้ส่วนทีมชายเราต้องยอมรับว่า
อืม
อินโดจะมีตัวที่ไป Challenge Cup ที่บาห์เรนด้วย เท่าที่ทราบนะคะ เท่าที่ทราบมี 4 คนละ เท่าที่เราเห็นใน เพจของมหาวิทยาลัยสุราบายาที่เขา เขาเรียกว่าอะไรที่เขาลงโปรโมทเอาไว้ ส่วนตัวอื่นๆเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าใช่ด้วยไหมแต่เพียงแต่ว่าของอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้ทำได้เป็นของมหาลัยสุราบายาเพราะว่าโค้ชของเขาเนี่ยเป็นเพื่อนอบรมรุ่นเดียวกันกับพี่เหมือนกัน ก็เลยเขาก็เจอเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเขาเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ ครับพี่อาม่าเคยให้สัมภาษณ์กับทาง NBC ว่าช่วงที่มาแรกนักกีฬามีปัญหาเรื่องไฟสนามที่มันส่องแล้วก็สนามแข่งขันมันค่อนข้างคับแคบไปนิดนึงตรงนี้มีการปรับปรุงแล้วก็ไม่ใช่ปรับปรุงมีการพยายามที่จะให้ลูกทีมปรับตัวเข้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเรียบร้อยหรือยังครับ
แน่นอนค่ะเราต้องปรับตัว เพราะว่าวันแรกก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่เราได้ซ้อมสนามแข่ง แล้วก็ได้ซ้อมกับลูกบอลคือก่อนที่เราจะมาเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะพี่รู้แค่ประมาณวันสองวันแค่นั้นเองว่าเราจะต้องใช้ลูกบอลยี่ห้อนี้ แล้วเราก็ไม่สามารถหาได้ทันแล้วสั่งก็ไม่ทันพอสั่งไม่ทันแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ บอลอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราซ้อมอยู่ปกตินี่แหละค่ะใช้แข่ง ทีนี้หนึ่งละเป็นอุปสรรคเพราะว่าบอลลูกเนี้ยมันจะมีการหมุนและ speed บอลที่ ใช้มันจะมี speed บอลที่เร็วกว่าบอลอีกยี่ห้อหนึ่งอะค่ะถามว่ายากไหมยากสำหรับการรับบอลแรก แต่ว่าง่ายสำหรับการตีนะคะสำหรับบอลลูกนี้ แล้วต่อมาเรื่องไฟไฟมันจะเป็นสปอตไลท์ทะแยงเข้ามา มันไม่ได้เป็นสปอตไลท์ตรงๆ ทีนี้การที่ถ้าเกิดนักกีฬาวิ่งเฉียงเข้าไปอะแล้วลูกบอลบอลเป็นบอลค่อนข้างสูงอย่างเงี้ย แสงจะมีผลกระทบต่อการมองของการตีบอลค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ความแคบจริง ๆ มันได้มาตรฐานแหละ แต่ว่า เราแค่รู้สึกว่ามันดูอึดอัดแค่นั้นเองเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นกำแพงเลยส่วนอีกฝั่งเป็นสแตนเนาะแล้วก็พอเช็คดูอ่ะหน้าห้าหลังสี่มันก็ถูกต้องไอ้ข้างสี่หลังห้ามันก็ถูกต้องชัดเจนมันไม่ผิดกฎอะไรแต่มันเรารู้สึกว่ามันดูแคบ นะครับมันดูไม่โล่งไม่โปร่งอะค่ะ
ครับก็เป็นอันว่าเดี๋ยวเหลืออีก2เกมก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนแล้วก็จะมีเกมที่ว่ากันว่าคู่ชิงก็ไม่น่าจะหนีพ้นอินโดนีเซียซึ่งเราเดี๋ยวมันจะได้อุ่นเหมือนจะได้อุ่นเครื่องกันก่อนด้วยถูกไหมครับพี่เอ็มฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับผม อ่ะโอเคสุดท้ายก็ให้พี่มาฝากอะไรถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่เขามันมีกลุ่มที่ติดตามอยู่เยอะนะเพราะว่ามันมีการไลฟ์สดผ่านทางแฟนเพจของ NBT 2HD Sport ซึ่งคนดูหลักพันหลักหมื่นเหมือนกันพี่เอ็มมาให้พี่เอ็มมาพูดกับแฟนๆกีฬาขอกำลังใจหน่อยแล้วกัน เชิญเลยครับ
ค่ะแน่นอนค่ะว่าเรานะคะในนามมหาวิทยาลัยทีมชาติไทยอะนะคะเรามีความคาดหวังว่าเราอยากจะเอาเหรียญทองนะคะกลับไปฝากคนไทยทั้งประเทศ สำหรับรายการนี้อาจจะไม่ใช่รายการใหญ่อะไรแต่ว่าในนามทีมชาติไทยเราทำเต็มที่แน่นอนนะคะฝากกำลังใจสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะคะที่ ให้กำลังใจเราอยู่แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนคลับเราแต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนไทยเหมือนกันรักชาติไทยขอให้เชียร์เราเยอะๆนะคะ เราจะทำให้เต็มที่แล้วเราคิดว่า เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเราจะพยายามเต็มที่เพื่อคว้าเหรียญกลับไปให้ได้ค่ะอ่ะเพื่อคว้าเหรียญทองกลับไปให้ได้ค่ะ
ครับผมแหมแค่เหรียญไม่พอนะ <laughs> ต้องต้องเติมทองไปนิดนึงนะอ้าวโอเคพี่เอ็มมายังไงก็
ถ้าเกิดแค่เหรียญตอนนี้เราได้แล้วเราก็เลยมองว่าเราขอเหรียญทองละกันยากแหละต้องยอมรับว่ายากเจ้าภาพเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าภาพอินโดนีเซียเป็นยังไงเนาะในการเชียร์แต่ว่าเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าโดยศักยภาพของเราแล้วก็ ความพร้อมที่เรามีความพร้อมแล้วก็เราเชื่อในวินัยของนักกีฬานะคะเด็กที่เอามาเด็กทุกคน ยินดีที่จะอยู่ในคำสั่งแล้วก็ยินดีที่จะอยู่ในระบบ ระเบียบที่เราตั้งขึ้นก็ต้องขอบใจเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ
ครับเรื่องช่องทางการถ่ายทอดสดนี่ก็ตอนนี้ก็เอาคร่าวๆเป็นของทาง NBT ไปก่อนใช่ไหมเพราะว่าช่องทางหลักเหมือนเขาจะยังไม่ถ่ายวอลเลย์บอลเลยใช่ไหมครับพี่เอมมา
ใช่ใช่แต่ว่าวันเจออินโดพี่คิดว่าเขาน่าจะถ่าย นะคะ
ครับอืม
วันพรุ่งนี้อะอาจจะถ่ายคิดว่ามีโอกาสถ่ายสูงมากแต่วันรอบชิงยังไงก็ถ่ายค่ะ
ครับผมอ่ะโอเคยังไงก็ต้องขอบพระคุณพี่เอมมาด้วยที่มาพูดคุยกับเราช่วงสั้นๆนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จขั้นแรกไปที่รอบชิงชนะเลิศก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนวันชิงชนะเลิศ1วันเราจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งขอให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ